มาเด้อค่ะ เอาว้าว มาเด้อค่ะ
Cucumber organic.
อือฮึ แตงกวาลีนา
แตงกวาลีนา
อันเก็บแบบดับแนวตัวเนี่ย โอ้ย ประเทศพ่อสุภาพเปิดอันเก็บบักจังซี่บ่พอเก็บไว้ค่ะ พี่น้องเอ้ย
ปวดมือ
มาเบิ่งข่อยแน่สิได้ดับแนวอีหลีล่ะนี่ ปรากฏว่าเนาะ ดินของพี่มาดามนี่ปัดบ่พอ พี่มาดามก็เอาซื้อดินถุง มาเทใส่นี่สองถุง ก็ย้านมันนั่นแน่นเนาะค่ะ ย้านปุ๋ยมันหลาย ย้านเพิ่นใส่ขี้งัวขี้ไก่หลาย พี่มาดามก็เอานี่นะคะ ดินเก่าจากต้นบักแตงที่มันนั่นวายเบิดอายุแล้วเนาะ พี่มาดามก็สิมาผสม ผสมค่ะ ต้องผสม คันมีอันกาบบักพร้าวก็แฮ่งดีค่ะ เพราะว่าดินมันสิบ่ได้แน่นเนาะ กาบบักพร้าว หญ้าแห้งต้องเป็นละเอียด ถ้าเป็นอันแกบเนาะค่ะ ต้องหมักไว้จัก 10 มื้อก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าออกซิเจนความร้อนมันสิออก มันสิมีแก๊ส มันบ่ทันได้ลงโตนะคะ อันหญ้าเก่าของพี่มาดามเนาะ แล้วอันนี้ใยบักพร้าว อันนี้ก็สิดินพี่มาดามปรุงไว้แล้ว เอาไว้ต้นไม้ข้างล่าง อันนี้สิเป็นฮองก้นบักพร้าวเนาะ กาบบักพร้าวสับเนาะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่มาดามสิมาปรุงดินใหม่ ใส่ได้เลยทันทีค่ะ ปรุงดินก็ลงหลุมทันที อย่าฟ้าวเอาใส่อันปุ๋ยอิหยังหลายเด้อค่ะ เดี๋ยวลงหลุมได้จัก ลงสอบได้จัก 10 มื้อค่อยเฮามาบำรุง สิเอาอิหยังใส่ก็จั่งเอาใส่ ให้ลาวตั้งต้นก่อนเนาะค่ะ จั่งบ่ช็อต จั่งบ่เหลืองเนาะ ไป มาดามก็สิปรุงดินเนาะค่ะ อันนี้ดินปรุงแล้วบ่พอค่ะ บ่พอ 13 กระสอบ 13 กระสอบบ่พอสิปรุง นี่ค่ะ ส่วนผสมหลายๆ อย่างเนาะ พี่มาดามกะคนกรุงเทพฯค่ะ กะเอากาบบักพร้าวสับ คันบ้านเฮากะเอาหญ้าแห้งเด้อค่ะ ฟางแห้ง เฟียงแห้ง เกี่ยวข้าวแล้วบ้านเฮาใหม่ๆ เนาะ มาม้วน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  เอาแช่น้ำจักคืนก็สิดีหลายเด้อค่ะ ฟางแห้ง แช่น้ำจักคืนแล้วก็มาม้วนม้วนม้วน นี่ค่ะ ก็นี่ก็สิเป็นอันขี้งัวแช่ ขี้งัวแช่ใส่น้ำจุลินทรีย์แสง ใส่น้ำ EM อันนี้อันน้ำ EM นั่นก็ขวดจุลินทรีย์แสงสังเคราะห์นะ พี่มาดามก็เตรียมนะคะ ไผอันมีอันแกบก็เอาแกบได้เลยค่ะ พี่มาดามเอาขุยบักพร้าว เพื่อว่าสิได้บ่มีแก๊ส ดินก็สิได้บ่แน่นเกินไปเนาะค่ะ สิได้มีช่องระบายหายใจ มีออกซิเจนคือกันเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ เฮามาผสม ผสมดินแล้วปลูกเลยนำพี่มาดามเนาะค่ะเนาะ มันจุลินทรีย์แสงสง กะเอาเด้อค่ะ ใส่เอาแก้วหนึ่ง แก้วเต็มๆ บ่ใส่ละ โอเค ซ้ำ คนกรุงเทพฯก็สิใช้แต่เงินเนาะค่ะ สอบใส่นี่มันใหญ่โพด ที่มาดามว่ามันใหญ่โพดพู้นน่ะ ส่ำกระสอบอีหลีเลยค่ะ มันใหญ่ไว้ถ้าปลูกต้นไม้ที่เป็นอายุยืนยาวๆ อายุยาวๆ จั่งต้นอิหยังที่มันปลูกไว้ยาวๆ ถาวรค่ะ สอบใหญ่โพดมันเปลืองดินโดยสิ้นเปลืองซื่อๆ ที่มาดามก็เอาถุงเก่าเนาะ ที่มาดามก็เอาถุงเก่า มันมีไซส์น้อยอยู่ค่ะ ใส่ประมาณนั้น 20 เซนเนาะ นี่ จากถุงเก่ามา ถุงใหญ่กะไร้ประโยชน์ สิ้นเปลือง สิ้นเปลืองดินค่ะ มันขึ้นกับการเฮาให้อาหารสม่ำเสมอ ดูแลดี ให้อาหารสม่ำเสมอ หดน้ำ บ่ให้หน้าดินแห้ง มันก็ได้ผลผลิตดีค่ะ บ่จำเป็นต้องใส่ดินหลายเนาะ อันนี้ขั้นตอนแรกเนาะ มาดามก็สิเอาแบบสไตล์คนกรุงเทพฯเนาะ กาบบักพร้าวสับฮองก้น อย่าลืมเด้อค่ะ คันคนบ้านนอกเฮา อยู่บ้านเฮาเนาะ ดินหลายๆ หญ้าเฟียงเกี่ยวข้าวแล้วหลายๆ เอาแช่น้ำคืนหนึ่ง ก็มาม้วนๆ ลงก้นถุงเนาะค่ะ นี่ ที่มาดามก็สิมาตักเอาอันนี้เนาะค่ะ นี่เบิ่ง มันก็มีซ้อนเนาะค่ะ เอาดินเป็นก้อนเด้อค่ะ ดินเป็นก้อน ขึ้นประมาณนี้เด้อ ค่อยๆ ประคองค่ะ เอาดินเป็นก้อนเนาะ ขึ้นประมาณนี้ เฮาก็ค่อยๆ เอาไปลงถุงค่ะ ได้สองต้นแล้ว ค่อยๆ เอาเป็นก้อนจั่งซี้เด้อค่ะ ให้เบิ่งถุงหนึ่งก่อน ก็ใส่ไปกำหนึ่งก่อนเนาะนี่เนาะค่ะเนาะ พี่มาแล้ว มันหลุดก่อนค่ะ บัดนี้ก็เอามือประคอง มือนี่คีบไว้ คีบไว้นะคะ ตบก้น มันสิออกมาประมาณนี้ เห็นฮากแก้วมันออกแล้ว เห็นบ่ ฮากแก้วมันออกแล้วเด้อค่ะ นี่ ประคองใส่ถุงค่ะ เปลี่ยน ประคองใส่ถุงเนาะ คองไว้แล้ว คือจับก้นมันค่อยๆ นี่เด้อค่ะ ฮากแก้วแล้วสิขาด มันก็สิขาดสิหลุด ใช้สมาธิค่ะ ผู้ปลูกบ่มักปลูกเนาะ ก็สิว่ายุ่งยากเนาะ พี่มาดามมักเฮ็ดกิจกรรมค่ะ วันเสาร์อาทิตย์นายฝรั่งกับลูกสาวก็สิมา เพราะว่าเป็นคนรักธรรมชาติ เฮ็ดกิจกรรม กดลงค่ะ กดอ้อมๆ เนาะ นี่เฮ็ดให้มันกลมๆ นะคะ ต้องให้มันกลมๆ เด้อ ดินใส่จน นี่แหละค่ะ เต็มหลายเด้อค่ะ เพราะว่ายามเฮาหดน้ำเนาะ น้ำมันสิไหลออก ปุ๋ยเฮาก็สิไหลออก มันสิอยู่ในนี่เบิดเด้ ประมาณนี้ก่อน นี่ ถอนเราลง ก็สิหาไม้มาค้ำไว้เด้อบัดนี้เนาะ ประมาณนี้ ปุ๋ยถุงมาเนาะค่ะ ที่มาดามกะสิ มันน้อยอยู่ค่ะ ก็พับถุงลงนะคะ พับปากถุงลงเอา บ่ต้องไปซื้อหาดินปุ๋ยที่เฮาซื้อไว้อะ เอาออกมาก่อนเด้อคน พับปากถุงลงนะคะเนาะ ต้องไปซื้อหาบ้านเฮาเนาะ ต้องหามีใส่ใจ โอ้ย ถุงปุ๋ยถุงดินเฮานี่ล่ะ บางร้านก็จะเป็นถุงเนาะ พี่มาดามสิเฮ็ดเป็นตัวอย่างไว้หนึ่งถุงก่อน ถุงอันนี้แบบซื้อเนาะค่ะ 20 เซน 20 นิ้วเนาะ โอ้ย อันนี้ก็สิเป็นถุงกระสอบปุ๋ย ปุ๋ยน้อย ปุ๋ยดินเนาะ นี่ก็เฮ็ดแล้วก็เฮาก็เอาไม้ค้ำไว้ เพราะว่าลาวทรงยืดดอก สิล้ม ปอปออ่อนอ่อน หักง่ายๆ เด้อค่ะ ประคองให้ลาวไว้ยืนต้นจัก 2 มื้อก่อนนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็หดน้ำ พับถุงอย่าพับลงต่ำเด้อค่ะ เอาสูงๆ เพราะว่าน้ำมันจั่งบ่ไหลออกเนาะ เวลาเฮาหดใส่ปุ๋ยใส่น้ำก็บ่ไหลหนีค่ะ เฮาสิหดสุ่มๆ เลยค่ะ หดเปียกๆ น้ำธรรมดา น้ำมันห้วย น้ำหนอง น้ำบ้านเฮานี่ล่ะ คนกรุงเทพฯก็สิเอาน้ำประปา แต่ว่ามันก็สิแห้งอยู่เด้อ น้ำประปา เฮาก็มีมาดามเอาใส่รองเบิ่งก่อน รองในโอ่งไว้นะคะ ก็ไปตั้งใต้ฮ่มไม้หรือข้างเฮือนที่แดดมีแดดบ่แฮงจัดนะคะ แดดบ่หลาย ถ้าแดดร้อนๆ เลย ลาวก็สิลวก เพราะว่าลาวยัง ฮากลาวยังอ่อนอยู่นะคะเนาะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพี่มาดามสิไปเฮ็ดอีก 11 ถุงนะคะ ก็ติดตามขั้นตอนว่ามันออกดอกจั่งใด คือแตงกวาใหญ่ค่ะ อันยิงแก้วอยู่เด้อบาด <laughs> กิจกรรม
ผ่านไปหนึ่งมื้อ โอ้ย อากาศสดชื่นค่ะ มื้อวานพี่มาดามปลูกบักแตง ปลูกบักแตงไว้ ฝนตกเด้อค่ะ นี่ฝนตกมื้อเช้านี่ก็นำมา แต่พี่มาดามสิมาอัปเดตบักแตงที่ปลูกไว้มื้อวานเนาะค่ะเนาะ นี่สดชื่น ลาวสดชื่นค่ะ นี่บ่อนใดมัน อันพอสิล้ม พี่มาดามก็สิเอาตั้งไว้นะคะ เอาไม้ค้ำไว้ นี่เนาะ โอ้ย สดชื่นดีอยู่ค่ะ นี่ ฝนตกมาประมาณ 3 ชั่วโมงแล้ว ข้อดีเนาะค่ะ ข้อดีของการปลูกใส่ถุงก็คือเวลาฝนตกหลายๆ นำๆ มานี่ น้ำก็สิบ่ขังค่ะ มันก็สิระบายออกก้นถุงเนาะค่ะ ระบายออกก้นถุง น้ำบ่ขัง ฮากบ่เน่านะคะ เป็นข้อดีสำหรับการปลูกผักปลูกต้นไม้กินได้เนาะค่ะ ใส่ถุงกระสอบ โอ้ย ฝนตกค่ะ พี่มาดามก็ออนซอนบรรยากาศ ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปต่อไปพี่มาดามสิมาอัปเดต ออกดอกใส่ปุ๋ยอีหยัง ขั้นตอนจั่งใดจั่งสิดกเนาะค่ะ ออร์แกนิก บ่มีสารพิษนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you for watching my video ว่าซั่น เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ